โอเคครับ ต่อไป มาเข้าสู่หัวข้อ ของ เนื้อหา ในส่วนของเซลล์และเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่ง ร่างกายสัตว์เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยเซลล์ นะครับเซลล์หลายๆเซลล์กลายเป็นเนื้อเยื่อนะครับ ทีนี้ในเรื่องของเซลล์เนี่ยอาจารย์จะพูดคร่าวๆนะครับนักศึกษาสามารถไปเรียนเพิ่มเติมในวิชาชีววิทยาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเซลล์นะครับเซลล์ของร่างกายสัตว์เนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วย เยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ซึ่งเป็นออร์แกเนลชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ออร์แกเนลต่างๆนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าเซลล์นั้นประกอบไปด้วยออร์แกเนลนะครับ ออร์แกเนลในเซลล์อันแรกก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ เซลล์สัตว์เนี่ยประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับ แล้วก็ มีนิวเคลียสนะครับ แล้วก็ในไซโทพลาซึมเนี่ย ก็จะมีออร์แกเนลอื่นๆ เช่นไมโตคอนเดรียนะครับ endoplasmic reticulum Golgi apparatus หรือ Golgi complex นะครับไลโบโซม ไรโซโซมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่ง ออร์แกเนลต่างๆมันจะมีหน้าที่ของมันนะครับตัวอย่างคร่าวๆก็คืออย่างเยื่อหุ้มเซลล์ก็ทำหน้าที่ในการเลือกสาร ผ่านเข้าออกเซลล์นะครับสารที่มันจะเป็นอันตรายกับเซลล์มันก็ไม่ยอมให้เข้านะครับมีกลไกในการเลือกสารผ่านเข้าออกจากเซลล์ ถ้าเป็นนิวเคลียสนิวเคลียสก็ทำหน้าที่เก็บสะสมสารพันธุกรรม นะครับถ้าเป็นไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียทำหน้าที่เป็นที่เกิด กระบวนการที่ให้ได้พลังงานออกมา ให้พลังงานกับสัตว์นะครับ ถ้าเป็น endoplasmic reticulum ก็ทำหน้าที่ในการเป็นตำแหน่งที่มีการสังเคราะห์ โปรตีนนะครับหรือทำหน้าที่เป็น ถ้าเป็น สมมติร่างกายเราสมมติเซลล์ก็คือประเทศไทยเนี่ย endoplasmic reticulum ก็เหมือนถนน นะครับทำหน้าที่ขนส่งสารภายในเซลล์ นะครับหรือออกนอกเซลล์ก็ได้นะครับสารขนาดใหญ่ Golgi complex หรือ Golgi apparatus ก็เช่นกันทำหน้าที่ในการเป็นการขนส่งสารภายในเซลล์ และก็ขับออกนอกเซลล์สารขนาดใหญ่ นะครับถ้าเป็นไลโซโซมก็ทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในเซลล์ นะครับส่วนไลโบโซมก็ทำหน้าที่เป็นตำแหน่งให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งรายละเอียดของเซลล์เนี่ยนักศึกษาก็สามารถที่จะไปเรียนเพิ่มเติมซึ่งนักศึกษาน่าจะเรียนมาแล้วนะครับในวิชาชีววิทยา นะครับ ต่อไปเนื้อเยื่อนะครับ คือเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อในร่างกายเนี่ยนะครับเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อกลายเป็นอวัยวะอวัยวะหลายๆอวัยวะกลายเป็นระบบอวัยวะซึ่งเราพูดไปแล้วระบบต่างๆนะครับ ทีนี้กลับมาที่เนื้อเยื่อนะครับ ในร่างกายสัตว์เนี่ยนะครับมีเนื้อเยื่ออยู่สี่ชนิดนะครับนักศึกษา นะครับเนื้อเยื่อในร่างกายสัตว์มีอยู่สี่ชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งก็คือเนื้อเยื่อบุผิวนะครับภาษาอังกฤษก็คือ epithelium epithelium tissue นะครับ tissue แปลว่าเนื้อเยื่อนะครับ epithelium คือบุผิวเนื้อเยื่อบุผิวนะครับเนื้อเยื่อบุผิวเนี่ยมันจะอยู่ตามอวัยวะ ต่างๆทุกอวัยวะนะครับโดยอยู่ที่ผิว ของ อวัยวะนั้นๆหรือโครงสร้างนั้นๆนะครับเช่นที่ผิวหนังแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาเนื้อเอาผิวหนังออกมาแล้วก็ตัดแล้วก็ไปย้อมสีดูแล้วก็ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์อันนี้เป็นเนื้อเยื่อเราต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ถึงจะเห็นใช่ไหมครับ เนื้อเยื่อบุผิวเนี่ย มันจะ มีเนื้อเยื่อบุผิวเต็มไปหมดนะครับอยู่ที่ผิวหนังเรานะครับหรือบุอยู่ตาม ผิวของหลอดเลือดผิวของอวัยวะภายในผิวของลำไส้ไม่ว่าจะเป็นผิวบุที่ผนังข้างในหรือผนังด้านนอก นี่คือเนื้อเยื่อบุผิว นะครับ เนื้อเยื่อที่สองก็คือ เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน นะครับภาษาอังกฤษก็คือ connective tissue นะครับ เนื้อเยื่อเกี่ยวพันมีหลายชนิดมากนะครับ ก็มีตั้งแต่ไขมันไขมันนี่ก็ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับมันก็ประกอบไปด้วยเซลล์ไขมันหลายๆเซลล์ นะครับ เลือดก็ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับก็จะมีน้ำเลือดแล้วก็มีเซลล์เม็ดเลือด นะครับถ้าพูดถึงเนื้อเยื่อให้เธอนึกถึงว่ามันมีเซลล์นะครับมีเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ นะครับเนื้อเยื่อที่หนึ่งพูดไปแล้วเนื้อเยื่อบุผิวเนื้อเยื่อที่สองที่กำลังพูดถึงอยู่ก็คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมีหลายชนิดชนิดแรกคือไขมัน ก็คือเนื้อเยื่อไขมัน นะครับก็มีเซลล์ไขมัน นะครับ อันที่สองก็คือ เลือดเลือดก็ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อ เกี่ยวพัน ชนิดหนึ่งนะครับก็มีเซลล์เม็ดเลือดอยู่ข้างในนะครับ กระดูกนะครับก็ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน นะครับ กระดูกก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ของกระดูกอัดแน่นอยู่ นะครับ แล้วก็ พังผืด พวกพังผืดต่างๆที่เวลาถ้าเธอไปลงฆ่าสัตว์หรือเห็นอะไรขาวๆที่ติดอยู่กรีดหนังเข้าไปเป็นพังผืดขาวๆอันนั้นก็เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดหนึ่ง นะครับ เอ็น เอ็นที่ยึดอยู่กับกระดูก เอ็นที่เป็นสีขาวๆนะครับ อยู่ตามเนื้ออันนั้นก็คือเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ชนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เนื้อเยื่อเกี่ยวพันกับเนื้อเยื่อบุผิวเนี่ยนะครับมันต่างกันก็คือว่าถ้าเป็นเนื้อเยื่อบุผิวมันบุอยู่บุอยู่ตามผิว ของอวัยวะหรือโครงสร้างภายในร่างกายแล้วก็เซลล์มันเนี่ยจะเป็นลักษณะชิดติดกันเซลล์มันจะแน่นๆมันจะมีเซลล์ที่เบียดเสียดกันเยอะถ้าเป็นเนื้อเยื่อบุผิวนะครับถ้าเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันไม่ว่าจะเป็นไขมันกระดูกเลือด พังผืดเอ็นต่างๆเนี่ย พวกนี้เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนี่ย เซลล์มันจะกระจายเซลล์มันจะไม่อัดแน่นกัน นะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของเนื้อเยื่อบุผิวกับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมันก็จะ มันจะไปเกี่ยวมันจะเป็นตัวไป มันเกี่ยวพันก็คือมันจะไปยึดโยงกับ อวัยวะต่างๆนะครับ ถ้าบุผิวมันอยู่อยู่อยู่ที่ผิวแต่ว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมันจะยึดโยงอยู่อยู่กับอวัยวะต่างๆจะเกี่ยวพันอยู่กับอวัยวะต่างๆนะครับ เนื้อเยื่ออันที่สามก็คือเนื้อเยื่อประสาท นะครับ เนื้อเยื่อประสาท ก็คือ ในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ประสาท นะครับ มีเซลล์ประสาทมีเซลล์ต่างๆที่อยู่ในเนื้อเยื่อประสาท นะครับ ซึ่ง ในวิชาเนี่ยนะครับในเนื้อเยื่อประสาทนี้เราจะแยกออกมาไปเรียนเป็นระบบประสาทเลย นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือเนื้อเยื่อชนิดหนึ่ง นะครับอันที่สี่ก็คือเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะครับ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อก็จะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลาย นะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ นะครับซึ่งเนื้อเยื่อตรงนี้ก็จะมีประกอบไปด้วยเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยมีเนื้อเยื่ออยู่สี่ชนิดนะครับ ถ้าเนื้อเยื่อสี่ชนิดนี้มารวมกัน มันก็จะกลายเป็นอวัยวะนั่นคืออวัยวะนั้นก็จะต้องประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อสี่ชนิดนี้นะครับคือเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็น อวัยวะ นะครับอันนี้ก็คือเนื้อหาของเซลล์และเนื้อเยื่อ นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อเยื่อของร่างกายสัตว์เนี่ยมีอยู่สี่ชนิดนะครับอันที่หนึ่งเนื้อเยื่อบุผิว อันที่สองเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน อันที่สามเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเยื่อประสาทอันที่สี่ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ